เว้าบ่ได้เนาะมันเป็นฝันจังไรเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แม่นมันเป็นฝันจังไรค่ะ
อืมอืมอืม
กะตีเป็นตัวเลขให้เพิ่นเลย
อื
ค่ะ
อืม
มอ๋อบ่ได้บอกความฝันอิหยังให้เขาเลย
ตีสี่หก บ่ค่ะ
บอกตัวเลขไปเลย
แม่น
อ่ะมึงซื้อก็ซื้อ
คือเฮาตีไว้แล้วของเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดี
บ่มักก็บ่ซื้อซั่นนะ
เอฟซีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขความฝันของคุณป้าเตือนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ป้าเตือนฝันได้สองตัว แคนๆนะครับ สี่หก ตรงๆนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยที่ผ่านมานะครับสำหรับงวดนี้ป้าเตือนเพิ่นจะฝันในเลขตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณคนสุรินทร์ทีวีนะครับพร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับป้าเตือนงวดที่แปดนำกันเนาะครับเนาะ
มื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาหา
ครับ
อ่า เอิ้นว่าเอื้อยเตือน
เออไอ้เตือนหรือว่า
เออ
ค่ะ
ทางคนเขาเอิ่นกันป่าเตือนบ่
ทั้งคุณเพิ่นเอิ้นป้าจ้ะ
อ๋อทำผู้เดินป่า
อ๋อ
จ้า
เอิ้นป่าเตือน
โอ้ยอากาศสิไปน้ำเพิ่นแน่เนี่ย
ไปน้ำเพิ่
ค่ะ
เออ
นเอาเอาป่าน้ำเพิ่นเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ค่ะ
เออ
ท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นสิสงสัยเออเพิ่นสิ
เพิ่นจะงงค่ะแม่นเพิ่น
สิงง
งงเนาะ
สิงง
เออ
เออโอ้นะครับกะ
แต่ว่างวดที่แล้วเนาะ
แมน
ได้ยินข่าวว่าเจ้ามือใจท่านเบิดอยู่บ่ไม่ใจได
จ้า
โอ
จ้า
โอ้้
ตอนนี้ก็ได้เบิดแล้วแหละค่ะ
เจ้ามือใจ
ตอนนี้ได้
ตอนนี้ได้
ได้
หมดแล้ว
แล้วอ่า
เบิดแล้ว ค่ะ
นึกว่าได้ได้บ่ทันหมดเนาะ
ค่ะ
บ่สิสิมาถามให้เขาบ่
เออสิมาสิมา
<laughs>
ครับ
เออ เป็นเป็นจังไดคือจังคักแน่แท้
งวด
ก็เลขฝันล่ะค่ะ
โอ้
แม่น
ฝันว่าได้จังงวดแล้วครับนี่
ฝันก็ถือมาเรื่อยๆอยู่ค่ะแม่น
บอก แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่จังแห้งแม่นบ่
จางแห้งตรงๆเลยค่ะ
ได้เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลยสี่หกค่ะ
สี่หก
แม่น
โอ้
บ่ให้เพิ่นกลับซ้ำเด้แต่
อ๋อ
ก็
ว่าเพิ่นอยากกลับเนาะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
คือคนฝันนี่บ่ให้กลับ
แม่น
แต่ว่าคนซื้อนี่คือ มันมันย่านเสียเงินเด้
แม่นแม่นบ่กลับบ่ป้าว่าซั่นว่า
เออ เออพอเกิด
อืม
มักก็กลับก็เลยว่าจั่งซี้
ว่าเฮา เฮาบอกเขาสี่หก
ครับ
แม่นค่ะ
ถ้าเกิดเลขมันออกหกสี่
แม่นเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแหละค่ะ
อ่าเพิ่นก็สิเสียเงินเนาะ
แม่น
โอ้เอาเอาบอกความฝันอยากอยากฟังความฝันย้อนหลังนี่แหม
อยากฟังความฝันย้อนหลังคือบักซีหกนี่ที่มาเพิ่นน่ะนะครับ
เออ เออเออ
ความฝันนี่คือให้ไปแล้วก็ว่าเว้าบ่ได้เนาะมันเป็นฝันจังไรเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ๋
อ๋
แม่นมัน
อ
อ
เป็นฝันจังไรค่ะ
อืมอืมอืม
กะตีเป็นตัวเลขให้เพิ่นเลย
อื
ค่ะ
อืม
มอ๋อบ่ได้บอกความฝันอิหยังให้เขาเลย
ตีสี่หก บ่ค่ะ
บอกตัวเลขไปเลย
แม่น
อ่ะมึงซื้อก็ซื้อ
คือเฮาตีไว้แล้วของเจ้าของ
ครับ
<laughs> บ่มักก็บ่ซื้อซั่นนะ
เออ
อ๋อ
ค่ะ
เออเออเออ
ครับ
ค่ะมันเป็นจังไรฝะเราเว้าบ่ได้ค่ะแม่น
เออว่าบ่ได้อืม
แต่ว่าฝันแม่นแห้งเขาว่าเนาะ
ถือมาเรื่อยๆความฝันเจ้าของค่ะ
อ๋อ
อื
จ้ะ
ม
ครับ
มันแม่นคักแน่เนาะ
งวดนั้นก็ฝันได้เก้าสามแต่มันออกสามหกเนาะมากลับหัว
อืม
อ๋อ
ตีลังกาเนาะ
แม่น
เอางวด
แม่น
ครับ
งวดสามหกที่งวดสองงวดที่ผ่านน่ะมาอ๋อ
แม่นแม่นค่ะแม่น จ้ะ
ถ้าผู้เพิ่นเอาเป็นก็คือสิได้เนาะ
แม่นผู้เอาเป็นเพิ่นก็ได้อยู่ค่ะ
อืม ครับ
อืม
จ้ะ
อืม ก็ดีใจที่ เอฟ ซี เพิ่นหมานก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าพวกผมมามาใหม่นะครับก็อยากมาตามตองงวดได้ฮะนี่
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับ
ค่ะ
งวดวันที่สิบหกนี่
ครับ
เออ
สิบหกสิฮอดนี่
ฝันแล้วยัง
ฝันแล้วค่ะ
โอ้เอา
อืม
ฝันแล้ว
ก็สิฝัน
ครับ
เออ
ดีคือเก่าหั่นน่ะเนาะ
จ้ะก็ฝันคือเก่านั่นแหละค่ะฝัน
เออลบ อื มเอาเว้าความฝันอ่าความฝันสู่สู่ฟังหน่อยครับ
จ้ะ กับฝันนี่ฝันว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะ มันไล่คุ้มขายายมันแม่ค่ะ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ไล่คุ้มขายายบัดนี้เขาไปเห็น
ครับ
ครับ
ไปเห็นเขาก็ย่านมันขาเขาเขาก็แล่นหนี
อืม
แล่นหนีบัดนี้เลยไปพ้อไอ้เฮียนหลังหนึ่งเพิ่นว่าไอ้ยายถือขาว่าซั่นเพิ่นก็ใส่โลงหามมาว่าซั่น
อืม
เพิ่นใส่โลงหามมา
ครับ
เฮาก็เลยว่าโอ๊ยไปหม่องคนหลายๆล่ะมันสิได้บ่กล้าฆ่าเฮาก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ก็ไปเห็นเพิ่นหามโลงยายเลยมาจ้ะ
ครับ
อ๋อยายที่ถืออันนั้น
แม่นที่ถูกหลานฆ่าเนี่ย
สรุปแล้วตาย
ตาย
อ๋ออืม
ค่ะ ตาย
เป็นเป็นยายที่หูจักกันแม่นบ่
บ่ค่ะบ่บ่รู้จัก
อ๋อในความฝันในบ่หูจักเลย
แม่นบ่รู้จักเลยค่ะ
อ๋อแล้วเราตาย
จ้ะ แม่นเลาตาย
จังไดอีกครับ
บัดนี้ก็พอตายแล้วก็หามมาเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือจำได้ส่ำนั้นแหละ
อืม
อืม
จำได้ส่ำนั้น
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยมามาขอนสิแกล้งคืนเดียวกันนั่นฝันว่าไอ้คือจังอยู่ของเขาเฮียนเจ้าของน่ะค่ะเฮียนหลังเก่าค่ะ
ครับ อืมอืม
เฮียนหลังเก่าแต่ว่าอันนั้นก็เป็นบ้านเลขที่เนาะหกสิบสองค่ะแต่ว่าก็บ่ให้เพิ่นดอกคือตีเอาแต่อันที่ว่าหามโลงนี่แหละ
ครับ อืม
แม่น
อ
จ้ะ
คืรับ
ม อันอันฝันที่ที่สองนี่ฝันว่าจังไดก็
ฝันว่าไอ้ขนของเขาเฮียนหลังเก่าว่าซั่น
อืม
คนของเขาเฮือนหลังเก่า
แม่น แม่น
บ้านหลังเก่าในบ้านเลขที่หกสิบ
หกสิบสองค่ะแม่นหกสิบสอง
หกสิบสอง อืม หอยมันงามอยู่ได้เหรอ
จ้ะ
หกสองสองหก
งามแล้วหกสองเนาะ
เออเออ
จ้ะ หก
อืม
อืมหกสองมีวสันคนขายลอตเตอรี่ทั้งปุ่นนั่นเร็วอยู่
สอง ค่ะ จ้ะ
<laughs> ถ้านี่บอกว่าหกสองนี่สิบ่ให้
จ้ะก็เลยว่าบ้านเลขที่เจ้าของบ่ค่อยออกค่ะ
อื
บ่ค่อยออกก็เลยบ่ให้เพิ่นจ้ะ
ม
ครับ
อืม
ถ้าผู้มักก็ให้เพิ่นจัดเอาค่ะ
อืม
อืม
ก็ก็ลองเบิ่งเนาะหกสองเพื่อเพื่อสิมาเด้
ก็เลย แม่นก็ลองเบิ่งแม่นแม่นค่ะ
เออที่นี่
ถ้าก็บ่ฮู้
ว่าบ่ให้เลขตัวนี้
แม่นบ่ให้เด็กตัวนี้
แล้วแล้วแล้วสิให้เลขผมตัวใดเนาะฮะนี่เนาะมาไกลเด้นี่
ให้โตฝันหามโลงนี่แหละค่ะ
บ่
ตี้แม่นตี้ตี้ให้แล้วแมันบอกประเทศ
<laughs> ตก
แม่นตีแล้วตี
ตี้ไว้แล้ว
ตกใจ
อ๋อ
แล้ว
เบิดอื
ครับ
จ้ะ
ม
เจ้าของก็ซื้อไว้หลายแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โอ้ฝัน
อืม
ค่ะ
เองเล่นเอง
เรียนเอง
นักเลง
ครับ
ฝันเองเรียนเองแบบนี้
พ่อ เออ
ตัวนี้เนาะคือ
ครับ
คือเฮาปล่อยเลขออกไปแล้วฝันดีอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ฝันต่อขึ้นเลย
ครับ
ฝันว่าเพิ่นบวชอยู่นี่แหละบวชอยู่ไอ้วัดพระเจ้าใหญ่นี่แหละ
อืม โอ้หลังจากเขาซื้อเลขแล้ว
ฝันว่า แม่นซื้อแล้วปล่อยเลขออกไปแล้ว
ครับ
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบวชมีงานบวช
อืม อืม
วันนี้เพิ่นบวชเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
พระองค์นั้นเพิ่นก็ถือขันไอ้โปรยทานมา
ครับ
อืม
วันนี้หนูว่าเอ้าเฮาคือนั่งอยู่ไกลแท้เพิ่นสิโยนมาถึงเฮาติก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าพระองค์นั้นเพิ่นสิเละมองมาหาเฮาเลย
อืม เล็ง
อืม
กำอืมเล็งมาเลยกำเงินวิโยนมาต่อหน้าเฮาเลย
มาเลย
อืม
โกยเอาว่าซั่นโกย
อืม
คิดว่าได้หลายอยู่ในฝันน่ะ
อืม
ครับ
อืม อืม
แม่นก็คิดว่าเป็นฝันดีอยู่ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าฝันแบบนี้ส่วนมากสิได้เงินได้
อืม
สิได้เงินค่ะถ้าถ้าหนูฝันแบบนี้หนูหนู
ทองเนาะ อ๋อ
อืม
จะถือเลขแม่นค่ะแม่น
ก็สิได้โชคได้ลาภคือเก่านั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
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 ถ้าหนูฝันเกี่ยวกับพระเจ้าใหญ่วัดพระเจ้าใหญ่หนูสิถือเลขอยู่
อ๋อ
จ้ะตามที่เคยฝันนะคะ
ตามที่เคยฝันเนาะ
ครับ
แม่นค่ะแม่น
อ่ะเลขอยากฟังนะได้นี่
อยากฟังเลขว่ะ
แมนรุ่นอยู่
อยากฟังแล้วค่ะนะค่ะ
เออ
เลขนี้คือหนูตีให้สี่ศูนย์สี่ค่ะ
เอา
สี
สี่
่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์สี่
อ๋อ เลขหาบ
เลขห้า
สี่ศูนย์
เลข
สี่
แม่น
สี่
ศูนย์สี่
พวกกับเขาให้ศูนย์ศูนย์อยู่กลาง
ศูนย์สี่ แม่นหาม
โอ
สี่ศูนย์สี่มี
โลงผู้ตายเด้อค่ะโลงมัน
้
ปากกา
สิเป็นสี่นะคะ
อยู่ในรถ
จ้ะ
อืม
สี่ศูนย์สี่
กระดาษ สี่ศูนย์สี่ครับตัวเดียวเนี่ยบอกครับ
ตัวเดียวค่ะ
ผีกับสี่
แม่น
โล่งกับสี่
แม่นตายกับศูนย์
ตายกับศูนย์
สี่ศูนย์สี่
<laughs> สี่ศูนย์สี่ค่ะ
อ
อืม
แม่นื
ม
งวดที่แล้วก็ตัวเดียวเนาะ
งวดที่แล้วตีให้สี่หกตัวเดียวคือบ่ตีสามตัวค่ะงวดที่แล้ว
ตัวเดียวงวดที่แล้ว
อื
อืม
จ้ะ
ม
งวดนี้ตีให้สามตัว
แม่นหามโล่งเด้อค่ะแม่น
งวดที่แล้วให้สอง
โล่ง
ครับ
ค่ะจ้ะหามโล่ง
ครับ
อืม
หามโล่งเนาะ
ก็เลยตีสี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่โอ
แม่น้
ก็เลยก็เลยมาฝันว่าพระบวชใหม่นั่น
แม่นพอปล่อยเลขปล่อยเลขแล้วเจ้าของก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ภายในมื้อนั้น
เอา อ่า อืม
ยามคืนมาฝันเลย
อืม
จ้ะ
เป็นจังไดเนาะเจ้ามือสิจ่ายเงินให้อีกบ่เนาะนี่เนาะสิจ่ายครบอีกบ่เนาะนี่เนาะถ้าออกเองนี่บ่ค่อย
ฝันว่าเพิ่นมาบวช
ว่า
ต้องมาเลยนี่
เอออืม
<laughs> มาอารักขา
ค่ะ
อืม
ย่านจะมือ
ย่านเจ้ามืออุ้ม
ย่านจะมือติ
เออ
ครับ
อุ้มไปไว้ในป่าอ้อย <laughs> จังได
เพิ่นก็บ่ซื้อหลายดอกค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
หมู่เพิ่นถือก็ได้จ้ะ
เป็นหยัง
เอฟ ซีเพิ่น
ทั้งเบิดนี่
ป้าเตือน
ถือมาแล้วจักงวดกว่าทั้งเบิดนี่
ถือมาแล้วหกเจ็ดงวดแล้วค่ะ
ซ้อนซ้อนที่ซ้อนซ้อน เจ็ดงวดซ้อนแล้ว
แม่นแม่น
เป
หกเจ็ดงวดิซ้อน
ดเจ็ดงวดซ้อนบ่ธรรมดา
หมูเฮาไปอยู่ไสมานี่หมูเฮาไปอยู่ไสมานี่
จ้ะ
อืม เห็นแต่อ่าบ่าวทิดแก่นกับพ้องๆกันมาถ่าย
จ้าแม่นเพิ่นมาเรื่อยค่ะเพิ่นอยู่ใกล้กันจ้ะแม่น
เพิ่นอยู่ใกล้ อ๋อ
เพิ่นอยู่ใกล้กัน
นี่ก็เลยพามาตามเลยว่าเจ็ดงวดซ้อนก็เลยแล่นมาตามเลยนี่
จ้า
อืม
เออหมู่เฮานี่สิเอางวดที่แปด
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
เอางวดที่แปด
อืม
สี่ศูนย์สี่อืม
อืม
เป็นเลขหาบเนาะ
บ่ตัดให้เพิ่นติค่ะตัดให้เพิ่
เป็นเลขหาม
ครับ
นก็ได้ค่ะ
ตัดให้แน่จักหน่อยหนึ่ง
แม่นผู้เล่นบ่เป็นก็บ่เป็นนะคะ
เพิ่นตัดไปเลย
โอ
เอาจังสี่เดี๋ยวให้ตัดให้ให้เจ้าของเพิ่นตัดให้เนาะ
้ อืม
ตัดให้มาว่าสิจังไดจับจังไดเอา
อ๋อ
ขอปากกาให้แน่ตัดให้แน่ทั้งไต่ๆนี่ครับ
อือฮึ
เออ นี่เอานี่ ต้องให้เจ้าของเพิ่นเป็นคนตัด
แบบนี้
ตัดเป็นสี่
สี่สี่
สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นี่
อืม
โอ
วงกลม
กลับให้พร้อม
้
อืม
วงกลมให้ตัวเน้นๆให้ในจักตัวหนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ม
เอ
คักบือวันนี้คักบอ
ดเน้นๆเลยบาทเท่านี้ชัดบอพี่น้อง
อืม
มาจับให้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
อืมนี่
ป่าเตือนป่าเตือนเลขป่า
เลขป่าเตือนเนาะ
นี่อยู่
เตือนเจ็ดงวดซ้อน
ครับ
ต่อไปหมู่เฮามาลุ้นกันงวดที่แปด
ครับผม
เจ้ามือสิจ่ายบ่
อ่า
อืม
<laughs> เนาะ
อยู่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 ที่วัดพระเจ้าใหญ่เนาะ
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ค่ะ
วัดหงส์เด้อ
ครับ
แมน
พี่น้องนะครับผม
เลขเลขเพิ่นบ่หลายโตเนาะท่านผู้ชมเนาะครับสี่ศูนย์สี่
ครับ ครับ
สตาร์ทเลนก็จะมีสี่สี่ศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์พุ่นกลับให้หมดสุโตแล้วล่ะ
ครับ
แมน
อ่านะครับก็ ท้ายสุดเนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับป้าเตือนนะครับที่ได้มาเว้าความฝันอ่าความฝัน
ครับ
อ่าสู่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ได้ฟังแล้วก็
ครับ
เอ่อแปลเป็นเลขให้พร้อม
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่แปด
ครับ
อ่าลุ่นไปนำกันว่าความฝันของป้าเพิ่นสิเข้าบ่
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับป้าเตือนหลายๆเด้อครับผม
สา
ครับสาธุ
ธุ
ขอบคุณคร
ครับผมสาธุคั
สวัสดีคร
บครับ
ั
รับ
ว่าสวัสดี
บขอบคุณ
สาธุคร
ครับ
หลายนะครับ
ับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณป้าเตือนนะครับ ในงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดของคุณป้าเตือนนะครับป้าเตือนเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาเป็นเลข สี่ศูนย์สี่นะครับก็ให้ตัดวินวินนะเด้อครับสองตัวนะครับจะมีสี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของป้าเตือนก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ